ไอซ์นุ่งวันพีชสีขาวเว้าสูงปรี๊ดบอกเลยว่าแซ่บไม่เบาเลยจ้า เป็นพิธีกรและนักแสดงสาวแซ่บที่ยืนหนึ่งในเรื่องหุ่นเป๊ะเลยล่ะค่ะสำหรับไอซ์อภิษฎาเครือคงคา และไม่ว่าเธอจะโสดหรือมีคู่ สาวสวยคนนี้ก็ไม่เคยแผ่วเรื่องความเซ็กซี่เลยล่ะค่ะ และยิ่งตอนนี้โสดแล้วด้วยก็ยิ่งแซ่บขึ้นไปอีก ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวไอซ์ได้โพสต์ภาพขณะที่พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลหัวหิน งานนี้ไปทะเลทั้งที สิ่งที่ขาดไม่ได้คงจะหนีไม่พ้นชุดว่ายน้ำสุดแซ่บ ซึ่งงานนี้สาวไอซ์ได้จัดเต็มกับชุดวันพีซสีขาวเว้าสูงปรี๊ด เห็นแล้วบอกเลยว่าเสียวมากจ้า